294073 294073 ออกรางวัลที่4ครั้งที่36 358 158 358 158 ออกรางวัลที่4ครั้งที่37 777 286 777 286 ออกรางวัลที่4ครั้งที่38 584 031 584 031 ออกรางวัลที่4ครั้งที่39 938 467 938 467 ออกรางวัลที่4ครั้งที่40 408 126 408 126 ออกรางวัลที่4ครั้งที่41 242 951 242 951 ออกรางวัลที่4ครั้งที่42 054 219 054 219 ออกรางวัลที่4ครั้งที่43 474 839 474 839 ออกรางวัลที่4ครั้งที่44 942 949 942 949 ออกรางวัลที่4ครั้งที่45 186 107 186 107 ออกรางวัลที่4ครั้งที่46 282 870 282 870 ออกรางวัลที่4ครั้งที่47 779 308 779 308 ออกรางวัลที่4ครั้งที่48 468083 468083 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 49 642 743 642 743 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 50 ครั้งสุดท้าย 648 707 648 707
รางวัลที่ 4 ออกไปครบแล้ว50รางวัลค่ะรางวัลที่2ที่3ที่4และที่5ออกไปครบแล้วต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลนนทรี1ค่ะโดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะแล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะสำหรับรางวัลที่1จะออกเป็นลำดับสุดท้ายค่ะการออกรางวัลด้วยวิธีนี้ผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการแล้วค่ะเพื่อให้ประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละ1หมายเลขค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลข6ค่ะ เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนางสาวทักษพรรักอยู่นิติกรชำนาญการพิเศษกองการพัสดุภาครัฐกรมบัญชีกลางค่ะ กรรมการท่านที่2นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข7ค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะนายบุญชายชุมแสงหิรัญนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษค่ะ กรรมการท่านที่3นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข5ค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พันตำรวจเอกประจักษ์พรหมสิริรองผู้บังคับการสถาบันฝึกอบรมระหว่างประเทศว่าด้วยการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะกรรมการท่านที่4นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข1ค่ะ นายชาญวิทย์จารุสมบัติค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชนค่ะ และกรรมการท่านที่5นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข4ค่ะ เป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะนางสาวพันวดีหงพัฒน์นักตรวจสอบภาษีชำนาญการสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร5ค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข9ค่ะ เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะนางสาวณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์นางสาวไทยประจำปี 2563 ค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะครับต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึงหมายเลข6ค่ะให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขค่ะเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลแสดงบัตรประจำตัวที่สำนักงานออกให้นะคะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนรวมทั้งเพื่อให้ผู้บริโภคและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสามารถตรวจสอบการจำหน่ายได้ค่ะตลอดจนใช้แสดงตนเมื่อไปรับสลากนะคะและขอให้จำหน่ายสลากในราคาใบละไม่เกิน80บาทค่ะหากจำหน่ายสลากเกินราคาที่กำหนดสำนักงานจะตัดสิทธิการเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือยกเลิกการลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าเป็นการถาวรค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้ง6ท่านได้ติดบัตรหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะคะและกรรมการทั้ง6ท่านจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ สำนักงานขอให้ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกท่านตรวจผลการออกรางวัลอย่างละเอียดนะคะโดยสามารถตรวจผลรางวัลที่ถูกต้องผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติหมายเลข 1900 1900 10 เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล www.jlo.or.th และแอปพลิเคชัน JLO Lottery Official เท่านั้นนะคะ เมื่อกรรมการออกขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะท่านประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือค่ะหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลประกอบไปด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลมตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับ ใช้บรรจุลูกบอลหมายเลขค่ะและลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึงหมายเลข9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ทราบว่าสำนักงานจะปิดทำการในวันที่12ถึงวันที่15เมษายน2564ค่ะซึ่งเป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษและวันหยุดเนื่องในวันสงกรานต์ค่ะโดยสำนักงานจะเปิดทำการตามปกติในวันที่16เมษายน2564ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 025289999 ค่ะ ขณะนี้นะคะได้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักครั้งละ1ลูกค่ะโดยเริ่มจากหมายเลข1สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่ส่งจดหมายหลอกลวงหรือแอบอ้างผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียว่าสามารถให้ตัวเลขที่ถูกรางวัลได้โดยขณะนี้ศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษผู้กระทำผิดนะคะจำคุก 20 ปีโดยไม่รอลงอาญาค่ะ ต่อไปหมายเลข2สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งเตือนผู้กระทำหรือนำสลากปลอมแปลงหรือแก้ไขไปใช้ขอรับรางวัลที่สำนักงานสลากหรือที่อื่นใดค่ะหากพบการกระทำผิดดังกล่าวนะคะจะมีความผิดถูกดำเนินคดีอาญาตามมาตรา 265 ค่ะผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีค่ะและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทค่ะ ต่อไปหมายเลข 3สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุด